หวานมาก ปูไปรยาเผยคำพูดแฟนหนุ่ม วินาทีถูกขอแต่งงาน เรียกได้ว่าเตรียมนับถอยหลังเข้าพิธีวิวาห์แล้วแหละค่ะสำหรับสาวปูไปรยา ที่ก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาประกาศข่าวดี ถูกหวานใจหนุ่มนักธุรกิจขอแต่งงาน โดยพิธีวิวาห์จะมีขึ้นในช่วงปลายปีนี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ล่าสุดปูไปรยาก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรัก ผ่านทางรายการฮัลโหลอิงฟ้า อิงฟ้ามาหานะเธอ ซึ่งบางช่วงในรายการเธอยังเผยถึงวินาทีถูกขอแต่งงานว่า วินาทีที่ถูกขอแต่งงาน เขาไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเลย เป็นการขอครั้งแรก คือเขานั่งดื่มกาแฟตอนเช้า และบอกว่าชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะแต่งงานกับใคร แต่เวลาฉันอยู่กับเธอ ฉันมีความสุขที่สุด เธอว่ายังไงอยากแต่งงานกับฉันไหม ปูก็แบบโอเค แล้วเขาก็เลยไปออกแบบแหวนเอง ใช้เวลาสี่เดือน ก็เดินมาหาปูแล้วก็คุกเข่า บอกว่าทุกวันที่ตื่นมาแล้วเห็นหน้าปู ได้มีชีวิตที่ทำให้ปูมีความสุข แค่นี้เขาก็รู้สึกว่าเกิดมาแล้วคุ้ม ชีวิตดีๆ ลงตัว อยากเห็นสาวปูในชุดเจ้าสาวแล้ว